สวัสดีกับวันจันทร์ด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่เห็นเนาะคันนี้บอกเลยว่าราคาพิเศษสุดๆนะครับกับ Honda HR-V นะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่กำลังหารถ SUV ราคาเบาๆนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาพิเศษพิเศษนะครับกับ Honda HR-V 1.8 S เกียร์ออโต้สีเทาหล่อๆปี 2017 ราคาเพียง 369,000 บาท 369,000 บาท HR-V นะเนี่ย โอ้โห ไม่เคยรีวิวราคานี้มาก่อนเลยบอกตรงๆ ผ่อนจัดได้เต็มด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์ตกครั้งว่าอยู่ที่ 6,343 บาท 6,343 บาท มือเดียวสวยๆประวัติดีไม่เคยชน ผ่อนสบายสุดๆกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED สวยๆเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกที ติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มก็สวยกันศาสตร์ก็สวยไม่ซีดนะครับบอกเลยมีปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้าเห็นไหมความคุ้มค่ากับราคา ราคาพิเศษจริงนะครับไม่ต้องเชื่อผมลองพิจารณาดูนะ ล้อเดิมๆสี two-tone ยางโยโกฮาม่าระบบเบรก ABS มีให้ครบ วงเล็บรถยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะจับถ่ายสดเลยรถจอดอยู่หน้าเต็นท์ตรงนี้ข้าง BMW แล้วก็ถอยมา BM ก็ราคาพอๆกัน BM อยู่ที่ 300,000 โอ้ถูกกว่านิดนึง339 แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่ชอบอยากไป BM ก็ได้นะครับโอ้โห BM ถูกกว่านิดหน่อยนะ 339 นี้เท่าไหร่369 ห่างกัน 30,000 จัดไปนะแล้วแต่ชอบเลย นะครับได้หมดนะรับเทิร์นรถคันเก่านะมี Vios มี Altis มี Camry มีนิสสันอะไรก็มาเทิร์นได้หมดนะครับมี Mazda ก็เทิร์น City ก็รับเทิร์น แจ๊สปีเก่าก็รับเทิร์น ขออนุญาตถ่ายเร็วเนาะจะได้ไม่ดูนานนะมีปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า ได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อพร้อมระบบเบรก ABS นี่ เติมน้ำมันได้ถึง E85 มี Econ Mode เสากาดคีบฉลามนะครับไฟเบรกแบบ LED นะเดี๋ยวเปิดให้ดูตอนท้ายอีกทีนึง เซ็นเซอร์หลังอีก2จุดไม่พอมีกล้อง มองภาพถอยหลัง นี่ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างขออภัยนะพยายามจับโฟกัสให้ เครื่องยนต์ iVTEC ทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับเครื่อง 1,800 ก็จริงแต่ประหยัดนะรุ่นใหม่อ่ะ นี่ ลองเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้ครับถูกใจแน่นอนเสียงดังนิดนึงนะพอดีน้องทำความสะอาดนะอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อ ฝากระโปรงมีแผ่นกันความร้อนนะครับสภาพสมบูรณ์ หัวน็อตสวยๆ นี่ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับโครงสร้างเดิมๆรถประวัติดีไม่เคยชน เห็นฝุ่นนะคราบน้ำคราบฝนคราบฝุ่นอยู่นะครับรถจอดอยู่ข้างหน้านะ เครื่องยนต์ 1,800 cc iVTEC สมบูรณ์มากประวัติ service ศูนย์ Honda ทุกระยะนะครับเข้าศูนย์ตลอด นี่ สวยๆสะอาดสะอ้านดีนะครับอันนี้วงเล็บยังไม่ได้ล้างนะถ้าได้ล้างพ่นเคลือบแจ่มกว่านี้อีก นะสมบูรณ์มาก มาดูมาทดลองขับได้ครับส่วนใหญ่มาดูมาทดลองขับจบ นะไม่ต้อง เชื่อหวยเรื่องมาได้เลยนะครับ <laughs> โม้ได้อีกจริงๆนะส่วนใหญ่มาคือ มีอุบนะเดี๋ยวมีส่งมอบอยู่นะติดจองอีก 2-3 คันนะตอนเนี้ย นะแต่ยังไม่บอกนะ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีก็คือส่งมอบแล้วนะครับอ่ะตามนี้นี่แผงประตูนะครับไปเร็วนะก็จกเดิมๆ ได้ SUV ราคา 300,000 กว่าบาท นะหรือกระโดดไป BM ก็ได้แล้วแต่ชอบ <laughs> BM ก็สวยหรูดูแพง นะฮะนี่เบาะหนังสวยๆเดินด้ายแดงนะครับ โอเคเนาะ เนี่ยฮะปูพรมกระดุมเข้ารูปนะครับคอนโซลสวยๆแอร์แบ็กคู่หน้า ช่องแอร์นี่ยาวเลยในแอร์ auto ด้วย อันนี้เป็นช่องใส่ของนะครับนี่ power outlet แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่ลายน้ำนะ โอเคนะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนี่ยแป๊บเดียวตุลาแล้วนะเดี๋ยวก็สิ้นปีแล้วนะนี่สวยๆนะ เบาะแบ่งพับได้ 60-40 นะครับ พร้อมออกรถไม่ต้องพิมพ์สนใจคือโทรเลยพี่ นะส่วนใหญ่สนใจครับผมบอก ขอเบอร์หน่อยครับหายแซดนะ <laughs> นี่มีแผ่นมีที่พักแขนแล้วแขน <laughs> ผมก็เลยงงพี่สนใจเจอเยอะมาก TikTok ก็เยอะนะครับสนใจครับขอเบอร์ ก็ไม่ได้ให้นะ เติมน้ำมันได้ถึง E85 ให้เบอร์ไปก็ไม่โทรนะมีเบอร์ให้ก็ไม่โทรนะครับ ผมก็เลยงงว่าเอ้พี่สนใจพร้อมออกรถจริงไหมนะครับขอคนที่พร้อมออกรถนิดนึง นะนี่มีถาดยาง รองพื้นอย่างดีไฟติดนะครับ หัวน็อตมาดูได้เลยนะ รถประวัติดีครับไม่เคยชนโอ๊ยปวดหลังทำไมปวดหลัง น้ำหนักขึ้นนะครับช่วงนี้ก็กินเยอะอีกแล้วนะ โอเคนี่แบ่งพับได้เดี๋ยวพับให้ดู อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือขอไปเร็วนะเดี๋ยวนี้ไม่อยากถ่ายนานแล้วนะ นี่แม่แรง อยู่ครบยางอะไรมีให้ครบ หลุมสวยๆนะโอเคพับเบาะง่ายๆเลยนะดึงสลักแล้วผลักไปแบบนี้นะจะ คือราบเรียบขนานกันแล้วก็กว้างๆแบบนี้ นี่กว้างมากนะขนของได้สบายมีน้องหมาน้องแมว ปูผ้าให้เขานอนได้เลยนะครับนี่ไม่มีเสียงดังนะครับนี่ กล้องนะครับปุ่มด้านหลังนี่เป็นปุ่มไฟฟ้านะ แต่เปิดเองนะครับต้องเปิดเองนะเนี่ยไม่มีเสียงดังอะไรเลยนะโอเคเนาะ ตามนี้แผงประตูด้านหลังฝั่งขวามือนะ นี่ โอเคจะเห็นคราบน้ำคราบฝนคราบฝุ่นอยู่เนาะนี่ลงสุดคือเท่านี้นะครับลายน้ำตรงนี้ ลายน้ำ Honda เดิมๆนะครับจับโฟกัสไม่ได้ แต่ก้มก็ปวดหลังนะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ทำไม นะนี่ จับโฟกัสนิดนึงนะครับโอเคถ่ายในร่ม Honda HR-V ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะผมตั้งแต่ผมรีวิวมาเนี่ยนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มี Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น VSA ควบคุมการทรงตัว มีล็อกเทคป้องกันการขโมย ไม่ต้องติดเพิ่ม ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรง เบาะหนัง โอเค ไปดูภายในกันต่อ พวงมาลัยก็สวยดีนะ โลโก้โครเมียมยังอยู่สวยๆนะ แอร์แบ็กครบนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นี่คุ้มค่ากับราคาไหม 369,000 บาท ได้ขนาดนี้ได้รถเก๋ง SUV นะครับ นี่มีระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ โอ้โห เดินทางไกลสบายนะครับเนี่ย ปุ่มสีอักษรก็สวยเป๊ะไม่พอมีโอ้โหเกียร์ Paddle Shift ด้วย คันนี้ถ้าจำไม่ผิด CVT นุ่มๆเลยนะ 7 speed นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ CVT นุ่มๆนะขับไปเลยนะครับ ช่วยเร่งแซง 654 ช่วย Engine Brake เวลาลงเขา 543 อะไรเงี้ยก็เล่นไป นะครับ สนุกสนุกนะครับ 2 3 4 5 6 7 นะครับ ประมาณนี้ ปัดน้ำฝนพี่ดู ไม่เวียนหัวนะ อันนี้ขนาดในร่มไม่มีน้ำช่วยนะ โอเคนะ สมบูรณ์ดี รอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับตำแหน่งเกียร์ นะ นี่สวยไหมเรือนไมล์เขานะครับแล้วพี่ดูอัตราค่าเฉลี่ย 25 50 ประหยัดไหม ผมบอกแล้วรถรุ่นใหม่จะประหยัดมากๆ ต่อให้เป็นเครื่อง1,800ก็ตามนะครับ นี่ เลขไมล์164,000นะครับ6 100,000ไม่ใช่600,000 164,000นะครับ รีบ 45 กิโลนะครับ ประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับ อุณหภูมิด้านนอกนะครับ น้ำมันจะหมดนะ แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ จะมีระยะทางของน้ำมันตรงนี้นะครับ 21 กิโลนะครับอ่ะตามนี้นะฮะ แล้วก็มี Econ Mode นะครับ นี่ขึ้นมานะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าสบายนะครับ ถ้าไม่ได้ขับรถเร็ว ก็กดไปนะครับ เติมน้ำมันได้ถึง E85 ออโต้ฝั่งคนขับ ครับ พร้อมไฟเลี้ยวสวยๆแบบ LED เดี๋ยวผมเปิดข้างนอกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กางออก นี่ ปรับเข้า แป๊บหนึ่งนะ ปรับเข้านี่ ลงลื่นปื๊ด นี่ออกขึ้น โอเคไหมครับ ด้านซ้ายนะ สมบูรณ์มากนะครับ มือเดียวสวยๆพี่ นี่ลงเข้าขึ้นออกนะครับ ตามนี้เลยนะ เราได้จอ touch screen ด้วย จอ touch screen นะครับ นี่ media HDMI เชื่อมได้นะบลูทูธก็ได้หมดนะครับ กดไป touch ได้ปุ๊บ กดปั๊บมาปุ๊บนะครับ รวดเร็วทันใจนี่ จอก็สวยอยู่นะ FMA บางคันเนี่ยจอหมองมัวนะครับ อันนี้ยังชัดแจ๋วนะครับบลูทูธ AUX นะ USB ก็โหลดเพลงมาฟังมาเสียบต่อได้นะครับ FM แป๊บหนึ่งกดไม่โดนนี่นะ 1 เพิ่มเสียง อันนี้เราเบาเสียงไว้อยู่ เป็นพวงมาลัย multifunction นี่ อ่ะทัดให้ดูว่ามันสมบูรณ์นะ2เห็นไหม3 4เห็นไหม5เห็นไหม6สมบูรณ์ครับบอกเลย นี่ เปลี่ยนคลื่นนี่เป็นพวงมาลัย multifunction นะ นี่ โอเคไหมเนี่ย USB ก็มาเสียบเอาเนี่ย HDMI นะ AUX อะไรก็มาเสียบเอานะ เนี่ยเสียงก็ดี พอ นี่เรา search ตรงนี้ได้เนี่ยนะเชื่อมต่อเอานะบลูทูธโทรศัพท์ก็มาฟังได้ถ้ามีเพลงนะ ได้หมดนะ โอเค ตามนี้ ไป107หน่อย พอ จบ <laughs> ติดลิขสิทธิ์อีก เดี๋ยวไม่มีโฆษณาเข้าอีกนะครับ นี่ พี่ดู สีไม่ถลอกบางคันเนี่ย สีหายนะเนี่ย นี่สมบูรณ์ดี ถัดมานะครับ พี่ดู ระบบแอร์เป็นแอร์ auto แบบสัมผัสนะ เพิ่มลด เห็นไหมไล่ฟ้าด้านหน้า ไล่ฟ้าด้านหลังติดหมดนะทำงานได้ดี รับอากาศเข้านี่ ให้อากาศหมุนเวียนนะครับ เอาลงพื้นด้วยผมชอบขับงี้ ปิดแอร์นะ เพิ่มอุณหภูมิ เปิดแอร์ ลดอุณหภูมินะเพิ่มพัดลม เอาเต็มเหนียว ลมแรง แอร์เย็น เย็นแล้วมันก็จะลดลงกด auto ไปเลยนะครับ อัตโนมัติ นี่มันก็จะลดเองเห็นไหมโอเค แล้วก็มีปุ่ม Push Start สวยๆตรงนี้ พี่ดูฟังก์ชัน Option เขาปิด อย่าเบรกแล้วก็1 2 3ติดแล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย รีบถ่ายเดี๋ยวน้ำมันหมด <laughs> นี่เราเครื่องยนต์นิ่งๆ โอเคไหม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เกียร์ CVT นุ่มๆนะ หัวเกียร์สวยๆเลยพี่ดู นี่หัวเกียร์สวยๆนะ มี shift lock เอากุญแจเสียบไปใส่ N ห้ามดึงเบรกมือเวลาเข็นเขาจะได้เข็นได้นะ เวลาจอดแปะ นะเบรกมือไฟฟ้าพี่ดู300,000เท่าไหร่69,000 บาทได้เบรกมือไฟฟ้าไม่พอ auto brake hold ช่วยเบรกอัตโนมัติ เวลารถติดนานๆ จอดติดไฟแดงนานๆ ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างตัวนี้เลยจะช่วยได้ เราต้องคาด belt ด้วยนะ มันถึงจะทำงานนี่ คอนโซลกลางสวยๆเนี่ย มีช่องวางแก้วน้ำ2ช่อง อันนี้เลื่อนได้ไหมเลื่อนได้นี่ สวยๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม มาดูมาทดลองขับได้ครับ ถูกใจแน่นอนไอ้เรื่อง confirm นะ นี่ไฟติดหมดบังแดดมีกระจกสองหน้า เปิดเบาๆนะ นานไปมันจะแตกนะไอเนี้ย แตกปุ๊บเขาเปื่อยปั๊บนะฮะ นี่ เพดานสะอาดนะ ไฟส่องสว่างติด มีหลวงพ่อเจิมให้นี่ยังแน่นๆอยู่เลยเห็นไหม นี่ นี่กระจกของหน้านี่ เราก็ดึงได้นะตรงเนี้ย ดึงมาอึ๊บเนี่ยเอามาบังด้านข้างได้นะครับบางคนไม่รู้ นะกุญแจ smart key นะ นี่ พร้อมกุญแจล็อกเทคนะกุญแจสวยๆเลยเนี่ย ปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้าเราเดินมาใกล้ๆรถเวลาเราถือของหนักๆ ไม่ต้องกดรีโมทนะ เปิดจากตัวรถได้เลยนะครับ ปุ่มดำๆนี่ โอเคเนาะรีบรีบแล้วลืมอะไร ลืมให้ดูกล้องมองภาพถอยหลังนะครับ นี่เซ็นเซอร์ดังทำงานปกตินะครับ แล้วก็คู่มือมีให้ครบนะครับ นี่คู่มือการใช้รถ แล้วก็สมุดรับประกันนะครับ มือเดียวสวยๆ สรุปนะครับ คันนี้เป็น Honda HR-V 1.8S เกียร์ออโต้สีเทาหล่อๆ ปี 2017 รถมือเดียวสวยๆนะครับ ประวัติดีไม่เคยชนนะ ประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดด้วยเนี่ย เห็นไหม ไฟเลี้ยวสวยๆนะแบบ LED นะครับ เติมน้ำมันได้ถึง E85 ไฟเบรกแบบ LED เรียงกันสวยๆแบบนี้ ใครมีรถคันเก่าเอามา turn ได้นะ มี City มี Honda Jazz นะครับ เอามา turn นะครับ มาขับ Honda HR-V รุ่นใหม่ นะครับ Option ฟังก์ชัน คุ้ม คุ้มมากบอกเลย นะ แล้วเป็น SUV อเนกประสงค์นะ เดินทางไกลก็สบายมีระบบ Cruise Control นะครับ นี่ โอเคเนาะร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะครับ สนใจนะ ไม่ต้องพิมพ์สนใจสนใจโทรได้เลยนะ พร้อมออกรถรบกวนโทร 0852491987 0852491987 กริดนะครับ มาดูรถมาทดลองขับได้ถูกใจแน่นอนไอ้เรื่อง confirm แฮ่มีบริการส่งถึงบ้านด้วยนะครับ ตามนี้ กับ Honda HR-V สีเทาหล่อๆ ผ่อนถูกถูกนะครับ ราคาพิเศษพิเศษจัดไป